หกผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของแตงโมเข้ารายงานตัวตามนัดอัยการนนทบุรีด้านอัยการดาวแจงเหตุผลเลื่อนสั่งฟ้องเป็นวันที่เจ็ดกรกฎาคมเพราะรอสำนวนสั่งสอบเพิ่มด้านแซนกติกท้าขอให้เปิดคลิป วันนี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ผู้ต้องหาทั้งหกในคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทริดา พัชรีละพงศ์หรือแตงโมนักแสดงสาวทั้งปอโรเบิร์ตกติกแซนจ๊อบและพีมกุนซือได้เดินทางมาที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีครบทั้งหกคนเพื่อรับฟังผลพิจารณาคำสั่งฟ้องคดีตามการนัดหมายของพนักงานอัยการตั้งแต่วันนี้ทางสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีได้เลื่อนนัดฟังคำสั่งออกไปเป็นวันที่เจ็ดกรกฎาคมในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวสุภาพรนิพวณิชพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีเปิดเผยว่าสาเหตุที่ต้องเลื่อนการนัดฟังคำสั่งออกไปเนื่องจากทางพนักงานอัยการมีการส่งสำนวนไปยังอธิบดีอัยการภาคหนึ่งและต่อมาอธิบดีอัยการภาคหนึ่งได้มีคำสั่งสอบสวนเพิ่มเติมโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนได้ส่งผลคำสอบสวนเพิ่มเติมซึ่งเป็นระยะเวลาการส่งที่กระชั้นชิดโดยขั้นตอนคือทางสำนักงานอัยการจังหวัดต้องมีการตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดก่อนที่จะส่งให้อัยการภาคหนึ่งตรวจสอบตามระเบียบในขั้นตอนจะต้องมีการตรวจสอบและส่งให้พนักงานอัยการตรวจสอบก่อนว่าได้มีการแจ้งครบทุกประเด็นครบถ้วนหรือไม่ ถ้าครบถ้วนแล้วจะส่งไปยังสำนักงานอัยการภาคหนึ่งซึ่งในเบื้องต้นได้มีการตรวจสอบหากมีความละเอียดครบถ้วนตามประเด็นของอธิบดีอัยการภาคหนึ่งจะเร่งนำส่งโดยเร็วที่สุดส่วนรายละเอียดต่างๆยังไม่สามารถตอบได้ส่วนที่มีกระแสข่าวกรณีที่นางพนิดาศิรยุทธโยธินหรือแม่ของแตงโมเจ้าของคดีว่าอาจจะมีการถอนฟ้องนั้นถ้าเป็นความผิดต่อชีวิตมีฐานความผิดใดๆเกี่ยวกับชีวิตของประชาชนหรือราษฎรจึงเป็นเหตุทำให้ถึงแก่ความตายกรณีนี้ถือว่าเป็นอาญาแผ่นดินถ้ามีประชาชนถึงแก่ความตายทางพนักงานอัยการจะไม่ตัดสิทธิพนักงานอัยการคดีที่จะฟ้องแต่ต้องแยกด้วยว่าเมื่อศาลตัดสินคำพิพากษาถ้ามีคำพิพากษามีการตัดสินยกฟ้องจำเลยคนเดียวกันการกระทำเดียวกันและได้มีการวินิจฉัยไม่ว่าเป็นคดีใดก็ตามถ้าเมื่อใดศาลมีคำพิพากษาแล้วถ้าตัดสินแล้วคำพิพากษาศาลเหนือกว่าถ้าเป็นคดีอาญาแผ่นดินไม่ว่าใครจะฟ้องเรายังมีอำนาจฟ้องแต่ถ้าราษฎรฟ้องเรากันเองในคดีส่วนตัวหรือคดีทรัพย์บางอย่างข้อหาไม่หนักหรือมีการหมิ่นประมาท
ไม่ว่าจะเป็นคดีเล็กคดีส่วนตัวหรือคดีอาญาแผ่นดิน ถ้าเมื่อใดที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วไม่ว่าจะคู่ความฝ่ายใด ถ้าตัดสินแล้วคำพิพากษาศาลเหนือกว่า เหนือกว่าคือ จำเลยหลักการคือต้องได้รับการวินิจฉัยในการกระทำความผิดของตนเพียงครั้งเดียวถ้าคำพิพากษาศาลมีการ ไต่สวนอย่างใดๆในความผิดนั้นแล้วผู้ต้องหาพ้นความผิด หลักกฎหมายเรียกว่าสิทธินำคดีอาญาของเรามาฟ้องระงับ ค่ะมาตราสามสิบเก้าวงเล็บสี่คนละส่วนกับเรื่อง อำนาจการฟ้องคดี อำนาจการฟ้องคดี ถ้าเป็นคดีอาญาแผ่นดินไม่ว่าใครจะฟ้องเรายังมีอำนาจฟ้อง แต่ถ้าราษฎรฟ้องกันเองเราใช้สิทธิฟ้องต่อกัน ช้าๆนะคะราษฎรฟ้องกันเองในคดีส่วนตัวคือคดี ทรัพย์บางอย่าง ข้อหาไม่หนัก หรือมีการหมิ่นประมาท บางกรณีที่มีการราษฎรทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วใช้สิทธิฟ้องกันเองอันนี้หลักการเราจะยุติทุกชั้นคดีค่ะ
ด้านนายพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์ทนายความระบุว่าวันนี้อัยการได้เลื่อนนัดฟังคำสั่งอัยการออกไปโดยขอให้อัยการเป็นผู้ให้รายละเอียดส่วนการสอบเพิ่มเติมที่อธิบดีอัยการภาคหนึ่งสั่งสอบนั้นเป็นเรื่องในสำนวนปกติที่สั่งให้เก็บเพิ่มเติมส่วนการฟ้องคดีกลับยืนยันว่ามีความเป็นไปได้แน่นอนโดยขอให้รอข้อเท็จจริงในคดีหลักนิ่งก่อนแต่เมื่อทุกอย่างนิ่งแล้วเท่ากับว่าจะปฏิเสธอะไรไม่ได้แล้วทำให้อีกฝ่ายไปต่อไม่เป็นก็จะดำเนินการฟ้องกลับตามที่เคยระบุไว้
ก็เดี๋ยวทางท่านอัยการจะลงมาแถลงข่าวให้เองอะนะครับ แต่วันนี้เลื่อนเลื่อนสั่งฟ้องไปก่อน เดี๋ยวยังไงทางพี่ๆน้องๆนักข่าวเดี๋ยวรอฟังจากท่านอัยการแถลงนะครับ
เลื่อนไปเป็นวันไหนยังไงคะได้มีการแจ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านอัยการแถลงเลยแล้วกันครับ
ตอนนี้คือมารับรายงานตัวทั้งหมดห้าคนหกคนทั้งหมด
หกคนครบแล้วครับเซ็นรับทราบคำสั่งแล้วครับ
ขณะที่นางสาวอิสริน จุฑาสุขสวัสดิ์หรือกติกกล่าวถึงการเลื่อนนัดฟังคำสั่งออกไปทำให้มีปัญหาเรื่องเวลาแต่ตนเองก็ต้องการที่จะเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนแต่การเลื่อนเวลาออกไปอีกทำให้ไม่รู้ว่าคนที่อยู่นอกสำนวนจะเข้ามามีบทบาทหรือจะมาพูดคุยให้คดีมีการเพิ่มเติมอีกหรือไม่เพราะตอนนี้ประเด็นมีเพิ่มขึ้นตลอดเวลาทำให้เกิดความวุ่นวายและการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่อนข้างล่าช้าเนื่องจากมีประเด็นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าแม่แตงโมจะถอนฟ้องในคดีฆาตกรรมนั้นตนเองได้ยินจากข่าวแต่ยังไม่ปักใจเชื่อเพราะข้อมูลต่างๆเปลี่ยนแปลงได้ตลอดก็ต้องดูว่าสุดท้ายจะฟ้องหรือไม่หรือจะถอนฟ้อง ส่วนจะมีการฟ้องกลับกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นการฆาตกรรมนั้นก็จะมีการพูดคุยปรึกษากับทนายมาโดยตลอดมีการเก็บถอดข้อมูลเทปเหลือดูว่าวันที่เหมาะสมและต้องดูว่าจะมีการถอนฟ้องด้วยหรือไม่หากมีการฟ้องก็ถือว่าเป็นการฟ้องเท็จตนก็จะใช้สิทธิ์ในการปกป้องตนเองกติกยังกล่าวด้วยว่าเราโดนกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรรมค่อนข้างรุนแรงขณะที่เราไม่ได้ทำและยังชี้นำไปเรื่อยเปื่อยไม่จบสิ้นและตอนนี้ก็เปลี่ยนประเด็นไปเรื่องของแม่พนิดาไม่ใช่แม่ของแตงโมจริงๆจริงๆควรพูดกันในเรื่องของบาดแผลมากกว่าส่วนเรื่องคลิปของคราบเลือดนั้นอ้างว่ามีสื่อบางสำนักได้เห็น หากสื่อบางสำนักนั้นได้เห็นคลิปดังกล่าวจริงนักข่าวก็จะไม่ปล่อยประเด็นนี้ไว้อย่างแน่นอนซึ่งนักข่าวก็พร้อมที่จะพูดความจริงและตรวจสอบด้วยส่วนการเรียกสอบปากคำเพิ่มเติมนั้นกติกบอกว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีได้เรียกตนเองไปให้ปากคำเพิ่มเติมในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือและขอนำโทรศัพท์ไปให้กระทรวงยุติธรรมตรวจสอบซึ่งตนเองได้ปฏิเสธไปเพราะมองว่าเคยให้ตำรวจตรวจสอบไปแล้วหลายครั้งและในแต่ละครั้งก็ใช้เวลาตรวจสอบนานหลายชั่วโมงซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะให้หรือไม่ให้ก็ได้ซึ่งตนเองมองว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบใหม่เพราะตรวจสอบจบไปหมดแล้วและหลังจากนี้คงจะไม่ให้มีการตรวจสอบโทรศัพท์อีกเนื่องจากข้อมูลโทรศัพท์ปัจจุบันมีรายละเอียดการหารือกับทีมทนายความถึงแนวทางในการต่อสู้คดีทั้งคดีหมิ่นประมาทและคดีอื่นๆซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลทางลับของตนเองจึงต้องมีการสงวนสิทธิ์ไว้
ก็เอาจริงๆ ก็ ทำให้เราเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นเรื่องเวลามากกว่าเราก็อยากจะเดินหน้า เข้าสู่กระบวนการนะคะตามขั้นตอนพอเลื่อนอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องมาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือน เรื่องเวลา เออทำให้มันยืดออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วพอเวลายืดออกไปอ่ะ เอ่อคนนอกสำนวนเขาจะเข้ามามีบทบาท กับเราจะมาพูดนู่นพูดนี่อะไรอีกไหมแล้วมันทำให้ยืดเยื้อ ประเด็นนู่นประเด็นนี่มันก็เพิ่มขึ้นเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันวุ่นวาย เพราะคนนอกสำนวนคือพยายามจะเข้ามายุ่งกับตรงนี้เออ ล่าช้าค่ะถ้าถ้าเอาตามตรงก็คือก็ก็ค่อนข้างล่าช้าเพราะว่าอย่างที่บอกประเด็นมัน งอกขึ้นมาเรื่อยๆบางอย่างมันก็ออกทะเล อะไรอย่างเงี้ยเยอะมีคนไปร้องนู่นร้องนี่ร้องนั่นก็ทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่อ่ะ เพิ่มมากขึ้นจากอะไรที่เขาทำไปแล้วก็ต้องมาทำซ้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะติก็เข้าใจในกระบวนการว่าโอเค ทางเจ้าหน้าที่หรือทางอัยการหรืออะไรก็ตามอ่ะก็จะทำให้สิ้นสงสัยเอออันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะก็จะได้หมด หมดเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะข้อ กังขาหรืออะไรก็ตามคำถามทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยแต่ติ๊กมองว่า หลายประเด็นคือมันคือเรื่องเดิม
ส่วนแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์กล่าวว่ากรณีหลักฐานต่างๆเขาจะเอาอะไรมาเปิดเผยเพราะเขาไม่มีเว้นวรรคตอนนี้เขาหาทางลงไม่ได้และอีกอย่างเขาเป็นคนที่ชอบบูลลี่ทุกคนและสงสัยด้วยว่าเขาจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโมได้จริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้เราทุกคนก็พร้อมที่จะดำเนินคดีทางด้านพนักงานสอบสวนสอบเพิ่มเติมในประเด็นที่ตนเองเคยให้การไปแล้วตั้งแต่ต้นเพราะทุกอย่างคือเรื่องจริงไม่มีอะไรต้องให้เพิ่มเติมด้านทนายความก็บอกว่าเรื่องอยู่ในสำนวนซึ่งอัยการก็จะเก็บข้อมูลเพิ่มเติมส่วนประเด็นคาบเรือหรือช่องลับในเรือบอกเลยรู้สึกงงมากกับสิ่งที่เขาพูดไม่เป็นความจริงอยากรู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะพูดความจริงออกมาทั้งหมดสักทีทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน
ไม่มีใครทำสิ่งที่เขาว่า แล้วทีนี้เนี่ย เขาจะเอาอะไรมาเปิดให้ทุกคนดู เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอะค่ะ นะคะ คือตอนนี้ฉันว่าเขาหาทางลงไม่ได้ เขาก็เลยพูดไปเรื่อย นอกจากจะพูดเรื่องคดีนี้แล้ว ยังมาล้อเลียนบุคลิกภาพคนอื่นอีก บูลลี่ทุกอย่าง คือทัศนคติของคนแบบนี้ฉันไม่เข้าใจว่าจะทวงความยุติธรรมให้กับใครได้จริงๆเหรอคะ นะคะ
เห็นคุณแซนบอกว่าหลังจากที่ศาลเป็นมหากรรมแสดงว่าตอนนี้ยังไม่มีเกิดอะไรขึ้นเลยฮะมหากรรม
มีก็เริ่มแล้วค่ะเริ่ม
มีครับมียังไงมีแน่ๆเพียงแต่ว่าอย่างที่แจ้งนะครับว่าข้อเท็จจริงในคดีหลักต้องนิ่งพอทุกอย่างนิ่งเนี่ยเขาจะได้ปฏิเสธไม่ได้ไงฮะจะได้ไปอย่างอื่นไม่ได้ฉะนั้นพอยังไม่นิ่งเนี่ยก็ต้องรอแต่มีแน่นอนที่คุณแซนพูดอะไรไว้ใช่หมดครับ
ใช่
ถามคุณแซนนิดนึงอะค่ะว่าล่าสุดทางพนักงานสอบสวนได้เรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อค่ะ
เป็นประเด็นอะไรยังไงบ้าง
ก็อันนี้ขอให้เป็นความลับในสำนวนต่อไปก่อนเนาะ
เป็นประเด็นที่เคยให้การมาแล้วไหมคะ
ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็เป็นเรื่องจริงตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็ยังให้การเหมือนเดิมทุกอย่าง เพราะว่าไม่ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องโกหกปิดบังอะค่ะ